สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะกับแป้ง Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำภารกิจดูเลยนะคะ Snow Storm ใหญ่มากนะคะ น่าจะประมาณ สิบห้า feet no สิบห้า inches ได้นะคะ ก็ let's do it. Snow ตอนนี้น่าจะ น่าจะประมาณฟุตหนึ่งเลยนะคะ อันนี้คือทางเข้าบ้าน คือเข้าไม่ได้เลยค่ะ Move your wheels. Move the tires. อู้ดูนะคะ เดี๋ยวจะ step ลงไปให้ดูเลยว่ามันลึกมาก Oh my gosh คือแบบ โอ้ ลึกมาก เดี๋ยวขอพาว snow ก่อนนะคะโอ้ Oh my gosh! Look at the walkway. อันนี้ก็เหมือนกำลังปาดหน้าเค้กอยู่นะคะ คือแบบอ๋อหนามาก เข้าบ้านไม่ได้นะคะหิมะหนามากอู้ Oh my gosh. <laughs> ก็ shovel snow ไปนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงขอบประตูนิดนึง ก็ทำทางเดินเอาไว้นะคะ แบบนี้ ก็ถ้าให้ทำแบบนี้คงไม่ไหวนะคะ มันเยอะมากจริงๆของหน้าบ้านก็คือประตูก็เปิดยากมาก Oh my gosh คือเปิดยากมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ snow ตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณผู้ชายกำลังเคลียร์ snow อยู่ คือแบบอ่าดู คือถ้าบอกว่ามันสวยก็สวยดีอยู่นะคะ แต่หนาวมากเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ข้างหน้าก่อนค่ะ Oh my gosh คือมันลึกมากอะ อ่าหนาวมากเลย อ่า snow กำลังออกมาแล้ว โอ้ โอ้ ตอนนี้คือไม่คือ speechless นะคะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร หนาวมาก จากที่ shovel snow นะคะ แล้วก็ใช้ snow blower นะคะ ตอนนี้ เราก็มีถนน ที่เอาไว้ให้รถ delivery เข้ามาส่งของนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านเรานะคะ เขาก็ เริ่มออกมา shovel snow บ้างแล้วนะคะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ย บ้านนั้นออกบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้ shovel snow นะคะ ตอนนี้คิดว่าพวกเราน่าจะ learn lesson together แล้วนะคะ <laughs> เราก็เลยพากันออกมา shovel snow กันแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเขาในทาง เข้าบ้านนี้น่าจะ สั้นกว่าเรามากๆเลยนะคะ ของเรานี่แบบ <laughs> ยาวมาก แต่ก็โอเคในระดับหนึ่งแล้ว <laughs> แต่ว่าแฟนเขาก็ยังคง ยังยังคงเคลียร์ให้มันเคลียร์กว่านี้นะคะ ก็ appreciate งานเขามากเลย ก็ stay safe and be well นะคะ stay warm ด้วยนะ